สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนทำ Collect Process and Store Data in BigQuery นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของการ Setup นะครับ ก็เราก็จะเข้าไปที่ในการ Open Google Console นะครับ สามารถเข้าตามปกติเลยครับ เราแยกเป็นสองหน้าจอนะเพื่อง่ายต่อการทำเดี๋ยวไม่ต้องสลับหน้าไปสลับหน้ามานะตัวอย่างแรกนะครับจะไปที่ BigQuery นะครับผม ให้ดูว่ามีไฟล์ FinTech ไหมครับ ก็มีนะครับ FinTech จะมี Customer กับ Loan นะครับสองนั่นก็คือ Explore the FinTech Data นะครับ ให้ดูว่าใน FinTech เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมจะมี Customer กับ Loan นะครับ คลิกไปที่ Preview นะครับหลังจากดู Schema และ Preview ว่าเจอคำถามนะครับ Table ไหนนะครับตอนในคอลัมน์นี้ในคอลัมน์ Store และ The Loan Amount นะครับ ที่เก็บข้อมูลของ Loan นะครับจะมี Loan Amount และ Loan Status ที่เราเจอก็คือ Loan Table นะครับ จะมี Loan Amount โดยคำถามว่าคอลัมน์ไหนนะครับ ที่เก็บ interest rate for each loan นะครับ ก็จะเป็น loan นะครับ loan ก็ยังเก็บ interest rate ไว้นะครับ3นะครับ text 3 import csv file และ create standard table นะครับ ก็คือการ import นำเข้า csv file นะครับ แล้วก็สร้างตารางนะครับ อันนี้อย่างตัวอย่างของการ data ใน csv file นะครับผม โดยเราจะใช้ command นี้นะครับ ในการ import csv file ก๊อปไปเลยนะครับ เราก็จะได้ state region มานะครับ โดยคำถามนะครับ โดยจาก query นะครับผม data ใด data set แล้วก็ table ใดนะครับ ใน CSV file ที่นำเข้ามานะครับผม โดยเราจะเห็นก็จะเป็น fintech นะครับ state region ครับผม ก็จะเป็น fintech นะครับ data set fintech data set ครับ แล้วก็ state region table ก็อันนี้จะเป็นคำถามถามไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในการทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือที่ผมแสดงให้ดูไปเมื่อกี้ ก็รวมๆก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ก็คือเราจะเช็ค progress นะครับได้แล้วด้วยนะครับ ก็คือว่าเราได้ import CSV file มาหรือยังนะครับ 4นะครับ join data from two table นะครับ การรวม2ข้อมูล เอ้ย รวม2การรวมข้อมูลจาก2ตารางนะครับ โดยอย่างแรกนะครับก็คือในตารางนะครับ ใน FinTech Dataset เพื่อมาตอบคำถามข้างล่างนี้นะครับในคำถามว่า keyword ใดนะครับ ในคอลัมน์เนี่ยที่คุณจะมาใช้เพื่อเชื่อมข้อมูลของ loan แล้วก็ State Region Table นะครับใช้การเชื่อมข้อมูล2ตัวนี้นะครับ โดยเราจะใช้นะครับ จะมี join cross join outer join inner join นะครับ โดยง่ายๆนะครับ เราก็ดูจากหน้าไหนครับนี้ไม่จำเป็นเราไม่ได้ใช้นะครับ region ก็ไม่ได้ใช้ loan ID ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เราจะเชื่อมแค่ state นะครับ ก็คือ inner join นะครับ โดยเราจะใช้ inner join เพื่อรวมข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ ในตัวอย่างในที่ข้อที่2เนี่ยนะครับเขาจะให้เราเนี่ย run query A และ query B เพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ก็ไปดูเลยนะ Query A run ไม่ได้นะครับ มาดู query B กันนะครับ รันได้นะครับผม ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานี่นะครับ โดยคำถามนะครับ query ใดเนี่ยที่คุณใช้เพื่อรายงาน table นะครับ ที่ retailer เขาขอนะครับ โดย A เราเนี่ยเรารันไม่ได้ครับ ก็จะเป็น B ครับผม Text 5 นะครับ create table based on the result of query using โดยให้เราสร้างตารางที่ มี ดั้งเดิมมาจากผลลัพธ์ที่เราใช้ CTAS นะครับ โดย CTAS ก็คือ create table as select นะครับ ก็เลยเราทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ copy paste command นี้นะครับ ก็คือให้เรา copy command นี้ไปใส่ นะครับผม ก็ได้ไหมครับอยู่วิธี เขาถามว่า dataset ใดที่เป็นตัวใหม่นะครับผม dataset ตัวไหนนะครับที่มีตารางใหม่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม ก็คือ fintech นะครับที่ loan with region เป็นตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ ชื่อของตารางใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ loan with region นะครับผมที่เราสร้างมา แล้วก็เช็ค progress ที่เราได้นะครับว่าได้หรือไม่ โอเคได้นะครับ ก็ต่อมานะก็จะเป็น text 6นะครับ work with nested data นะครับ โดยให้เราไปที่ loan นะครับ แล้วก็ ทำตามนี้นะครับ ดูตาราง schema แล้วไปที่ application ครับผม เหมือนกันเลย โดยคำถามนะเขาก็จะถามว่า Data ชนิดใดเนี่ยใน application column เนี่ยนะครับ คือ nested column ที่ เชื่อมมานะครับที่มีนะครับ โดยเราจะเห็นนะครับว่า application เนี่ยนี่มีข้อมูล nested data นะครับ ก็จะมี type purpose description แล้วก็ note นะครับ ก็จากตัวเลือกนะก็จะมี the application column data type นะครับ ชนิดของ data โดย nested column นะครับ ก็จะมี type purpose description และ note ที่เราจะ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็ สามารถ preview ดูได้ปกตินะครับ โดยต่อมานะเขาก็จะให้เราก็เข้ามาข้างล่างนี้ครับไปหลัง ที่จริงมันแจ้งเตือนว่าไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้นะ แล้วเขาถามว่าเนี่ยต้องใช้ query ตัวไหนนะครับ เพื่อให้โค้ดตัวนี้มันได้ใช้ได้นะครับ แล้วเราจะดูจากตารางนี้นะครับ ดูจากที่เราดูจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ต้องเชื่อมกับแอปพลิเคชันนะครับผมได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตารางมาอย่างนี้นะครับ ที่เราทำถูกนะก็จะเป็น select loan ID application purpose นะโอเคครับที่จริงเราจะข้ามขั้นตอนโดยการก๊อปตัวนี้ไปวางอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นการเฉลยด้วยว่า application ครับผมเอาไปตอบได้ก็เช็ค progress ครับก็ progress ที่เราได้ก็คือนี่นะครับที่เราได้มาไปในส่วนของ text ที่7นะครับ text ที่7ก็จะเป็น duplicate data นะก็เป็นการทำข้อมูลซ้ำนะครับผมการจะกำจัดข้อมูลซ้ำที่ซ้ำกันนะครับโดย result ที่เขาให้เราดูมานะครับ ก็จะเห็นได้เหมือนกันนะครับ ว่ามีข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยเขาถามว่านะครับ ใช้ keyword ใด SQL keyword ใดนะครับ เพื่อลบข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับผม จากที่ได้จากผลลัพธ์ที่ได้มาของ query นะครับ โดยเราจะใช้ distinct นะครับผมเพื่อลบข้อมูลอันนี้ครับจะเป็น challenge นะครับ ให้เราได้มีการเขียน SQL ด้วยตัวเอง ก็ใครจะข้ามก็ได้นะครับ แต่ไม่ข้ามดีกว่าเนาะก็ไปดูกันนะเราจะสร้าง table ที่ชื่อว่า fintech loan purpose นะครับ create table นะครับ ก็จะเป็น fintech loan purpose นะครับ as นะครับ create table as นะครับ as โอ้แป๊บนึงครับ As purpose โดยเราจะเลือกจากแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราเจอมา Select นะครับ select from เอ้ย distinct นะครับ ที่เราจะใช้ในการทำนะครับผม จาก Fintech Loan นะครับ ก็ได้แล้วครับ Loan Purpose ที่เราเขียนในการทำ challenge บังมานิดหน่อยนะครับ ครับ ผลลัพธ์ preview ก็ไปเช็คกันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ ต้องรอสักหน่อยครับ สักครู่นะครับ ก็บางทีก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ที่จริงมันคงจะได้นะครับ ก็ไม่สนว่าเทคแปะเลยก็ได้ครับ Answer business question with a report นะครับ การตอบคำถามธุรกิจด้วยการรายงานนะครับผม ตัวใน loan นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Query result คำถามมันก็ถามว่าคอลัมน์ใน loan นะครับ table เนี่ย เก็บ Data ที่ table ต้องการ นำไปรายงานนะครับ จากที่เห็นก็จะมี issue year กับ total amount นะครับ result ที่ได้มา ต่อไปนะครับสำรวจข้อมูลนะครับ ผมก็จะ ดูนะครับ นี่ครับผมที่จะได้มา นี่คือก็ได้ตามผลลัพธ์เลยนะครับ โดยคำถามว่า keyword ไหนนะครับที่ใช้ในการ group query ผลลัพธ์นะครับ ก็ตาม หัวข้อเลยครับ เราจะ group ก็ต้อง group by ครับ ต่อมานะครับให้ copy command นี้ไปใส่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ โดยเขาถามนะครับว่าสิน เชื่อนะครับ ปัญหากันสินเชื่ออะไรมากสุดใน ปี 2019 นะครับเราก็ไปดูนะครับ โดยปี 2019 จะมี 800,000กว่า นี่ครับผม 800 ล้านนะครับ ผมจากปี 2019 นะครับ total amount ก็จะมี challenge มาอีกนะครับ ให้สร้าง table ที่ นับจำนวน สินเชื่อและ group by ปีต่อปีนะครับ เขาถามว่า keyword ใดนะครับ เพื่อ ใช้ในการสร้างตารางนะครับผม จากที่เห็นนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ ของเขานะครับ ว่าการสร้างตารางใหม่นะครับผม เป็น challenge นะครับ โดยก็จะเช็คจากที่เราทำนะครับ process นี้ ก็ไปเขียนโค้ดกันก่อนเลยนะครับ ก็ไป create table ก็จะเป็น create นะครับผม ผมลืมไปนะครับ เพิ่งนึกได้นะครับผม การ create table นะไม่ใช่เขานะครับ โทษทีนะ ก็ง่ายๆ create table เราจะ create table ที่ชื่อ loan count by year นะครับ Fintech loan นะ count by year นะครับ select เดี๋ยวนะครับ issue year group by issue year count by loan ID นะครับ ก็มาเขียนต่อนะครับ issue year count ID As loan count from fintech loan group by issue year นี่ครับก็จะได้มาแล้ว loan count by year นะครับผม มี issue year และ loan account นะครับ ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ใหม่นะครับ ก็ที่จริงมันควรจะได้แล้วก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ ผมอาจจะเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ในการทำ Collect, process and store data in BigQuery นะครับ ก็ขอจบการทำเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ